มหรสพ สื่อสร้างสืบสยาม ศิลปะวัฒนธรรมนาม นบน้อม ภาษากวีงาม อารยะ ไทยประเพณีพร้อม เรียกแท้ ทองคลา เทพสิทธานีกวีวณิพก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ทุกๆวันศุกร์นะคะ 21 นาฬิกาเป็นต้นไปกับรายการมหรสพแห่งสยาม รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมของไทยกับดิฉัน สุวิมลแสวงการผู้ดำเนินรายการค่ะ สัปดาห์นี้เราจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของการแสดงโขน ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าในการแสดงโขนนั้น ผู้แสดงจะใช้ภาษาท่าทางในการสื่อสารค่ะ ก็ในบางช่วงบางตอนนะคะ ผู้แสดงก็จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเสียงในการสื่อสาร ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้คนพากย์เจรจานะคะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจแล้วก็สื่อสารกับผู้ที่รับชมการแสดงนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเรียกบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการแสดงโขนนี้ว่า คนพากย์เจรจานั่นเอง ในสัปดาห์นี้ทุกๆท่านจะได้รับชมการพากย์เจรจานะคะ รวมทั้งการรับชมการแสดงโขนในเรื่องรามเกียรติ์ไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งการแสดงในครั้งนี้อำนวยการแสดงโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมเกียรติภูมิภักดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีค่ะ
Narratives and dialogues are the particular ways of explaining or understanding for Khon performance. The storyteller, are called the narrator, actor, usually dance pantomime along with children. Narratives of a storyteller, accompanied by a singer and big part orchestra. Dialogues can be emotional, based on context and feeling of actor, so as to create entertaining mood for audiences.
对话叙事是眼睛表演中叙事者的叙事，因为演员带红镜面具逐渐在说话。
การพากย์ เจรจาสำหรับการแสดงโขนนะครับคำพากย์ นะ เป็นคำประพันธ์หรือเป็นบทกวีประเภทกาพย์นะครับที่เราใช้กันอยู่ก็มีอยู่2ชนิดก็คือกาพย์ยานี11กับกาพย์ฉบัง16นะครับ ซึ่ง การพากย์แต่ละชนิดนั้นนะครับแบ่งออกเป็น6ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละคำพากย์แต่ละชนิด เมื่อผู้พากย์จบไปบทหนึ่งนั้นแล้วจะมีการ นะ ตะโพนจะต้องตีท้า นะตีรับท้าให้กองทัพตีตามนะครับเป็นแล้วก็ผู้แสดงหรือผู้ที่ร่วมอยู่ในวง ในโรงการแสดงนั้นรับพร้อมกันด้วยคำว่าเพย นะครับ อันนี้ทุกคำพากย์นะครับ แบ่งออกเป็น6ชนิดนะครับชนิดที่1ที่ใช้กันอยู่ก็คือ ภาคเมืองหรือภาคพระพลา ใช้สำหรับตัวละครที่เป็นตัวเอกถ้าอยู่ในเมืองเราก็ใช้คำว่าภาคเมืองเช่นทศกัณฐ์ นะถ้าอยู่ใน ป่าในพระพลาซึ่งเป็นเรื่องของฝ่ายพระราม นะตัวเอกก็คือพระรามเราจะใช้คำว่าภาคพระพลา ซึ่งเป็น วิธีการพากย์แบบเดียวกันนะครับ ครับขอเชิญชมตัวอย่างการพากย์พระพลานะครับ
ปางพระ หริวงศ์ ทรงซ้อน หยุดประทับ แรมรอน นาเหมติรันเอ่ย บ้านพตา พรังพรหมพหล พลโยธา เฝ้าฝ่ายซ้ายขวา สิโรธก็กลมเอ่ย บังคมคัน สดับเสียงกึกก้อง ไพรวัน องค์พระ ทรงทาน ไม่แจ้งว่าเสียงเอ่ย อันใด จึงดำรัส ตรัสถามพิเภกไป ว่าเสียงอันใด กึกก้องในห้องเอ่ย หิมวา
ภาคชนิดที่2นี้เราเรียกว่าภาครถนะครับ เป็นการชมกระบวน รถพยุหายาตราในการเคลื่อนกองทัพชม พลสวาวานรหรือว่าพล ยักษ์ทั้งหลายในกองทัพที่ยกไปรบ ชมความงามของราชรถ นะ บางตัวนะครับตัวละครบางตัวอาจจะขี่ช้างไป นะขี่ม้าไป นะหรือใช้อะไรที่เป็นพาหนะเราก็เรียกรวมกันว่าภาครถนะครับ
เสด็จทรง รถทรง สงคราม แสงแก้ว แวววามสว่างกระจ่างเอ่ยพรางพราย พระที่นาง บัลลังก์เลิ ดเชิดชาย งอนระหง ธงชาย ปลิวคว้างมากลางเอ่ย เมฆา เทียมราชสีเต้น เพ่นพา รถเลื่อนเคลื่อนคลา มากลางขนาดเอ่ยจัตุรงค์ ดุมดัง กังสดาน กองดง รีบลัด ตัดตรง ไปยังสนามเอ่ยยุทธนา
การพากย์ชนิดที่3ครับเรียกว่าพากย์ชมดงนะฮะพากย์ชมดงนี้ในตอนต้นของการพากย์เราใช้ทำนองเพลงชมดงในนะฮะ ตอนท้ายถึงจะเป็นการพากย์ใช้คำพากย์ในการพากย์แบบธรรมดา ใช้ในโอกาสที่ตัวละคร เดินป่านะชมนกชมไม้ชมสิงสาราสัตว์ความงามของธรรมชาติ เราจะใช้ พากย์ชมดงนี้นะครับขอเชิญรับชม การสาธิตพากย์ชมดงครับ
ถึงถิ่นกาลวาสอรัญญวา พลางทอดทัศนา วิหกมิ่งไม้ รายเรียง
เข้าโมงเอ่ยจับ โมงเอ่ยเจ้า เอ่ยเอ่ยมอง เมียง คู่คลาว โมงเคียง เคียงคู่อยู่ปลาย ไม่มอง ลางลิงเอ่ย ลิงเหนียว เอ่ยเจ้า เอ่ยเอ่ยลาดา เอ่ยยง หอยยุด ฉุดชะลง โลดไล่ในกลาง ลางลิง ชิงชันเอ่ย นก ชิง เอ่ยเจ้า เอ่ยเอ่ยการ สิง รังใคร ใครชิง ชิงกันจับตน ชิงชัน
ครับภาคชนิดที่4ครับ เรียกว่าภาคโอนะครับภาคโอในตอนต้นก็เป็นใช้บทพากย์ธรรมดานะครับในตอนท้ายจะเป็นการพากย์ทำนองเพลงโอปี นะมีปี่พาทย์รับนะครับเป็นเพลง แล้วก็ใช้สำหรับ ความโศกเศร้านะครับการรำพึงรำพันนะถึงสิ่งที่ตนรักหรือถึงสิ่งที่ตน สูญเสียนะเราเรียกว่าพากย์โอครับขอเชิญชมการสาธิตพากย์โอครับ
พระเหลือบเลงชลาสิน ในวาริน ทะเลวน เห็นรูปอสุรกล อันกลายแกล้งเอ่ย เป็นสีดา ภวัง วิง ประวันจิต ไม่ทันคิด ก็ทรง กา กอดเอิง แก้ว คณิตทา หรือดีดินเอ อ ลงแด ยัน
ชนิดที่6นะครับเป็นภาคเบ็ดเตล็ดชนิดนี้เป็นการพากย์ที่ไม่สามารถจัดเข้าหมวดหมู่อื่นใดได้ นะครับเป็นอัน ที่มันไม่เหมือนกับของอันอื่นเขาเลยจัดอยู่ในหมวดหมู่ของการพากย์เบ็ดเตล็ดครับขอเชิญชมการสาธิตการพากย์เบ็ดเตล็ดครับ
คลายคลายสองนายเหาะมา ฟูฟอง เมฆาด้วยฤทธิ์ที่แรงเอ่ยแข่งสีเอ่ย ด้านหมอกออกกรีบเมฆี สองราชกระบี่ก็เย็นรารื่นเอ่ยชื่นบาน เหาะรีเร็วเกินเหินหาน ข้ามห้วย เหวทานพนัสสะพื้นเอ่ยไพรสน เข้าเขตลงกา มนทน ลัดนิ้ว เดียวโดน ก็ถึงอาสมเอ่ยพระสิทธา
การพากย์ทั้ง 6 ชนิดก็จบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการเจรจานะครับ คนเจรจาหรือบทประพันธ์หรือ บทกวีที่ใช้ในการเจรจาเราใช้คำประพันธ์ประเภทร่ายยาวนะครับ สัมผัส เป็น ช่วงๆรับรองกันต่อไปนะครับ เป็นร่ายยาวไปตลอดนะครับ ไม่จำกัดคำ นะฮะ จะมีเรื่องของการ กระทู้นะครับ โต้ตอบกันระหว่าง ตัวแสดง คือการเจรจาก็หมายถึงการพูดแทนตัวแสดงนั่นเองนะครับ ก็ขอเชิญชมการสาธิตการเจรจาครับ
หนุมานและองคตสองคุณสวาผู้เรื่องฤทธิ์ รับอาสาพระจักริด มาหล่อลวงเอาดวงใจ ของทศกัณฐ์ ที่ฝากไว้กับพระโคบุตรผู้อาจารย์ ครั้นชวนกันเหาะทยานผ่านเมฆา มาถึงยังลงการาชธานี ไกรอาสมพระโคบุตรมุนี แล้วมีชา จึงเหาะลงยังพื้นพระสุธานากุดี
การนำเสนอเรื่องราวที่เราเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการแสดงโขน หรือคนพากย์เจรจา นั้นก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถรับชมรายการดีๆ แบบนี้ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม กับรายการมหรสพแห่งสยามได้ใหม่ ในทุกๆวันศุกร์ช่วงเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง CTV รายการที่ 54 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ